ระบบ 30 บาทอัปเกรด เราจะอาศัยบัตรประชาชนใบเดียวรักษาฟรีทั่วไทย การรักษาฟรีทั่วไทยอย่างเพื่อนที่อภิปรายมาก่อนหน้านี้นะครับท่านบอกไปแล้วว่า ก็มีอยู่แล้วไม่แปลกครับแต่สิ่งที่แปลกกว่าจากนี้ครับผมต้องเรียนว่าบัตรประชาชนใบเดียวของพรรคเพื่อไทยรอบนี้นะครับเราจะบรรจุประวัติการรักษาของผู้ป่วยให้ผู้ป่วยสามารถเดินทางไปรักษาที่โรงพยาบาลใดก็ได้และมีประวัติการรักษาการเจ็บป่วยของผู้ป่วยอยู่ในบัตรประชาชนใบนั้นครับ หลักการของ30 บาทอัปเกรดของพรรคเพื่อไทยครับเราจะต้องประชาชนสะดวกประชาชนได้รับการบริการรวดเร็ว บุคลากรมีความสุขพร้อมประชาชนมีความสุขในการเข้ารับบริการ และสำคัญครับได้รับสวัสดิการดูแลฟรีและสุดท้ายครับ เมื่อมารับบริการในระบบสาธารณสุขของประเทศไทยโดยรัฐบาลพรรคเพื่อไทยแล้วประชาชนจะคลายกังวลครับผม ในส่วนของการสะดวกนะครับผมเชื่อว่า30 บาทอัปเกรดประชาชนต้องการอะไรครับประชาชนต้องการสิ่งใหม่ๆซึ่งเชื่อว่ารัฐบาลชุดนี้จะทำให้ได้ในอนาคตอันใกล้นี้ครับนัดหมอจากบ้านหรือนัดหมอออนไลน์ยังมีแอปพลิเคชันอีกมากมายที่ต้องการเข้าร่วม การทำงานกับภาครัฐนะครับเพื่อให้บริการกับประชาชนและวันนี้ครับต้องอาศัยสปสช.นะครับในการพัฒนาและการเชื่อมโยงแอปพลิเคชันนั้นให้กับประชาชนทุกคนประชาชนสามารถตรวจเลือดใกล้บ้านหรือคลินิกใกล้ๆโดยเฉพาะประชาชนในต่างจังหวัดนะครับถ้าหากสามารถรับบริการในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลได้แล้วเขาไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปในโรงพยาบาลประจำจังหวัดหรือโรงพยาบาลอำเภอ ประชาชนรับยาใกล้บ้านหรือรับยาออนไลน์ เช่นประชาชนสามารถเข้าสู่ระบบออนไลน์หรือ telemedicine เข้าแอปพลิเคชันสุขภาพที่ co กับหรือร่วมกับสปสช.นะครับและรับยาใกล้บ้านของตัวเองได้เลย ปัญหาสุขภาพจิตเป็นปัญหาสำคัญในยุคปัจจุบัน เพราะยุคปัจจุบันประชาชนมีฐานะการเงินที่ลดลงความเครียดเพิ่มขึ้นครับเพราะฉะนั้นการได้มีโอกาสปรึกษาปัญหาสุขภาพจิต จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ทางพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลชุดนี้เชื่อว่าจะนำไปปฏิบัติก็คือการปรึกษาผ่านทางออนไลน์และสิ่งหนึ่งที่ คนกรุงเทพอยากได้และคาดหวังอยากให้รัฐบาลชุดนี้ได้มีโอกาสพัฒนาและทำให้ประสบความสำเร็จให้ได้ก็คือมี50 เขต50 โรงพยาบาลในกรุงเทพมหานครไม่จำเป็นต้องเป็นโรงพยาบาลภาครัฐครับแต่ขอการสร้างเครือข่าย การให้เกิดการบริการที่ดีที่สุดให้กับประชาชนครับ ประชาชนทุกคนต้องการความรวดเร็วในการรับบริการสาธารณสุขเพราะมีภาระที่ต้องไปใช้ บริการที่อื่นอีกบัตรประชาชนใบเดียวอย่างที่ผมกล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับรักษาทุกที่และสำคัญครับที่ผ่านมาประเทศไทยยังไม่เคยมี smart application ซึ่งเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพของประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ที่จะเชื่อมโยงระบบสุขภาพเข้ากับประชาชนระหว่างโรงพยาบาลภาครัฐ โรงพยาบาลเอกชนคลินิกเอกชนโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงกลาโหม และนี่คือสิ่งที่ผมฝากให้ทาง รัฐบาลชุดนี้นำไปปฏิบัติ ถัดไปครับ National Health Data คือสิ่งข้อมูลสุขภาพของประชาชนทั้งประเทศ ประเทศไทยกำลังถูกพัฒนาแต่ยังไม่เกิดขึ้นจริงนี่คือสิ่งที่บุคลากรทางการแพทย์ทุกคนอยากให้เกิด ยังไงผมก็คงฝากรัฐบาลชุดนี้ให้ไปดำเนินการด้วยครับ นี่คือสิ่งสำคัญในระบบสาธารณสุขครับภาพเมื่ออดีตประชาชนมีจำนวนมากบุคลากรเครียดเพราะฉะนั้นในอนาคตผมเชื่อว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทย และก็รัฐบาลชุดนี้นะครับจะทำให้ประชาชนมีความสุขในการเข้ารับบริการสาธารณสุข บุคลากรทางการแพทย์มีความสุขมีจำนวนที่เพียงพอ มีชั่วโมงการทำงานที่ลดลง ค่าตอบแทนที่เหมาะสมเป็นธรรมลดภาระงานโดยใช้ระบบ IT และสำคัญครับลดการลาออกโดยการให้โอกาสแพทย์ในชนบทหรือคนชนบทได้มีโอกาสเรียนแพทย์และกลับไปในชนบทของตัวเองเพื่อรักษาประชาชนของตัวเองในชนบทครับ นี่คือสิ่งสำคัญที่พรรคเพื่อไทยและรัฐบาลชุดนี้ ผมคิดว่าน่าจะทำนะครับก็คือดูแลฟรีตรวจสุขภาพประจำปีฟรีตรวจรับยาฟรีวัคซีนในเด็กฟรีวัคซีนมะเร็งป้องกัน วัคซีนมะเร็งป้องกันปากมดลูกฟรีสำคัญฟรีและต่อเนื่องทุกช่วงอายุตั้งแต่9ขวบขึ้นไป คัดกรองหาเชื้อไวรัสตับอักเสบ B และ C ฟรีรักษาไวรัสตับอักเสบ B และ C ฟรี สำคัญครับสถานชีว